สวัสดีครับ รายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับ พระปกเกล้ารุ่นที่ 8 ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ ที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายสำนักกฎหมายสยามระพีครับ รายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนครับ วันนี้เราพบกันวันที่ 24 มกราคม 2567 วันนี้ในการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ พรรครวมไทยสร้างชาติ โดยท่านสสอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ครับ ได้เสนอญัตติเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎร ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแก้ปัญหาค่ากระแสไฟฟ้าแพง ไปติดตามบางช่วงบางตอนเชิญครับ
ขอเชิญผู้เสนอญัตติแรกครับเชิญท่านอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมนายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขต 4พรรครวมไทยสร้างชาติ กับผมนะครับได้มีการ เสนอญัตติ เรื่องของให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแก้ไขปัญหาค่าไฟฟ้าแพงนะครับกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรครับผมขออนุญาตได้อ่านญัตติก่อนที่จะได้อภิปรายนะครับถึงเหตุผลในการเสนอญัตติดังกล่าวให้กับท่านประธานตามระเบียบข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรซึ่งก่อนที่จะมีการอภิปรายนั้นจะต้องมีการแถลงญัตติให้กับท่านประธานสภาและเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ได้รับทราบถึงหลักการและเหตุผลที่ผมนะครับได้เสนอญัตตินี้ให้สภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณาในการตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแก้ไขปัญหาราคาไฟฟ้าแพงครับ ด้วยรัฐมีหน้าที่ที่จะต้องจัดหรือดำเนินการให้มีสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของประชาชนตามหลักการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยในการจัดหรือดำเนินการให้มีสาธารณูปโภคดังกล่าวรัฐต้องไม่ให้มีการเรียกเก็บค่าบริการจนเป็นภาระแก่ประชาชนจนเกินสมควรซึ่งการใช้ไฟฟ้าของประชาชนถือเป็นสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของประชาชนทุกครัวเรือนที่จะต้องมีไฟฟ้าไว้ใช้ ในชีวิตประจำวันอย่างทั่วถึงและราคาย่อมเยาการประกอบกิจการรวมถึงการประกอบอาชีพต่างๆแต่ในปัจจุบันกลับพบว่าประชาชนจะต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นที่รวมอยู่ในอัตราค่าไฟฟ้าที่จะต้องจ่ายในแต่ละเดือน เป็นจำนวนมากกล่าวคือในใบแจ้งค่าไฟฟ้าที่จัดส่งให้กับประชาชนในแต่ละเดือนพบว่าจะประกอบด้วยค่าพลังงานไฟฟ้าค่าบริการรายเดือนค่า FT และภาษีมูลค่าเพิ่ม รวมเป็นค่าไฟฟ้าทั้งหมดที่เรียกเก็บจากประชาชนโดยเฉพาะค่าบริการรายเดือนได้ข้อมูลว่าเป็นค่าพิมพ์บิลค่ารักษามิเตอร์และค่าจัดส่งเอกสารซึ่งในส่วนค่าบริการรายเดือนถือเป็นภาระค่าใช้จ่ายที่เรียกเก็บจากประชาชนเกินสมควรทำให้ประชาชนต้องมีภาระค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้นอันเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนและไม่สอดคล้องกับการดำเนินภารกิจของรัฐที่มีหน้าที่ในการจัดสิ่งสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของประชาชนหากรัฐได้สนับสนุนให้มีการใช้พลังงานหมุนเวียนอย่างต่อเนื่องซึ่งจะทำให้ลดการพึ่งพาน้ำมันเชื้อเพลิงแบบเดิมลงได้จะส่งผลต่อค่าไฟฟ้าที่มีต้นทุนต่ำลงได้จึงควรให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาพิจารณาศึกษาแก้ไขปัญหาค่าไฟฟ้าแพงเพื่อหาแนวทางการแก้ไขปัญหาของประชาชนต่อไป ดังนั้นกระผมจึงขอเสนอญัตติดังกล่าวมาเพื่อให้สภาผู้แทนราษฎร ได้พิจารณาตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแก้ไขปัญหาค่าไฟฟ้าแพงตามข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรพุทธศักราช 2562 ข้อที่ 49 ส่วนเหตุผล และรายละเอียดจะได้อภิปรายชี้แจงให้ที่ประชุมได้รับทราบต่อไป กราบเรียนท่านประธานครับอันนี้คือเหตุผลที่ผมได้ทำญัตติมาเสนอให้ ทางสภาผู้แทนราษฎรได้ พิจารณานะครับในการตั้งกรรมาธิการวิสามัญในการแก้ไขปัญหา